สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็สิพาพี่น้อง ไปอัปเดตเบิ่งปลาเทโพครับผมว่าเพิ่นใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะเดี๋ยวบ่าวนองก็สิพาพี่น้องนี่แหละครับผมไปหว่านอาหารให้ปลาเทโพเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับผม ไปเบิ่งเลยครับผม พาพี่น้อง มาเบิ่งปลาเทโพครับผมปลาเทโพนี่เริ่มสีใหญ่หลายแล้วครับ พูดเบิ่งทีละพี่น้อง เริ่มสีใหญ่แห้งแหน่จักหน่อยเนาะ เทโพครับ ก็จะคล้ายๆกันกับปลาสวายอยู่ครับพี่น้องเบิ่งดีๆเนาะ ปลาเทโพ ตัวนี้เป็นพูดเมื่อกี้แล้วพี่น้องตัวนี้เป็นเทโพบ่ได้ ผสมพันธุ์เนาะเทโพอีหลีเลยครับผมมันก็สิมีปลาสวาย ผสมพันธุ์ กับปลาอันอื่นเนาะครับเนาะ แต่รุ่นนี้สิเป็นปลาเทโพเลยผมเมื่อกี้แล้วพี่น้อง เลี้ยงไงแห้งเป็นตะเบิงครับผม มันเป็นตะเบิงดีแห้งเลยพี่น้อง รุ่นนี้แนมมันก็คักว่ามันคล้ายๆกันกับปลาสวาย เพราะว่ามันก็สิเป็นสายพันธุ์ อันเดียวกันเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นปลาเทโพครับพี่น้อง เทโพพันธุ์แท้ บ่ได้ผสมพันธุ์ คือ บางเทีเพิ่นก็เอามาผสมพันธุ์ปลาสวายกับปลา อันนี้ครับผสมพันธุ์กันเนาะมันก็แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นหลายปลา ผสมพันธุ์กัน แต่ว่ารุ่นนี้ปลาเทโพครับปูมันติละพี่น้อง เนี่ยเมืองจำนึงก็สิว่าเป็นปลาสวายครับ เลี้ยงไว้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเลี้ยงใส่กระสัง ปลาเทโพนี่เลี้ยงง่ายแห้งเนาะ แล้วก็ใหญ่ไวครับบางทีละ ปูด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 ขึ้นมากินเป็นจอมๆนี่พี่น้อง มากินดีแห้งครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไกลเลย เป็นตะเบิงครับเลี้ยงไว้เวลาเพิ่นใหญ่มาเนาะ ใหญ่มาเป็นตะเบิงดี หู หู กำลังใหญ่ครับผมกำลังสิเป็นตะเบิงเนาะจึงว่าพาพี่น้องมาเบิงปลา เทโพก่อนนะเพราะว่าตอนใหญ่เพิ่นแห่งแต่กินอาหารแบบขึ้นมากินเลยได้พี่น้องสิบ่คือแต่น้อยปานใดเนาะแต่น้อยนี่ขึ้นมาบอนแป๊บๆแป๊บๆคู่มือนี่ขึ้นมาเลยพุ่น นี่ดีเลยครับ โอ้ขึ้นมากินแบบ อันนี้เลย เป็นตะเบิงแห้งเลยครับจึงว่าพาพี่น้องมาเบิงก็น่าว่าซั่นเนาะนี่แหละครับผมก็เลี้ยงใส่ ในกระชังลอยเฮานี่แหละครับ อยู่ในหนองบ่าวน้องคือเก่านี่เนาะ ก็ถือว่า เลี้ยงได้การเลยพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงเนาะกำลังเริ่มสีเลี้ยงก็เฮ็ดเลยครับผม เฮ็ดกระชังแบบคือของบ่าวน้อง เพราะว่าตัวนี้ของบ่าวน้องนี่ก็อยู่ กระชังลอยตัวนี้เนาะเลี้ยงปลาเทโพนี่ก็อยู่2 คูณ 2ครับผม นี่แหละบ่าวน้องก็เอามาเลี้ยงใส่ กระชัง แพลอยเฮาก็หาขวดพลาสติก มัดเอาน้ำขางมันครับ ก็ง่ายเวลาน้ำก็ลอยได้ เวลาน้ำขึ้นน้ำลงก็ขึ้นตามน้ำเนาะ โอ้เป็นตะเบิงอีหลีพี่น้อง ขึ้นตามน้ำลงตามน้ำครับผม เบิ่งทีละพี่น้องฝนตกใหม่ครับเพิ่นก็ขึ้นมากินดีครับผม ฝนกำลังตกแบบ เมื่อคืนก็ตกอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ค่อยแห้งปานใดเนาะพอลิ่นๆจักหน่อยพอดินซุ่ม พูดครับว่าแตะวานลงบันไดก็ มากินดีครับ พอของบ่าวน้องก็นี่ครับก็เฮ็ดเลี้ยงกันไว้นี่เนาะเวลานั้นก็สิเอาปลา พวกปลาอันดุกหน่อยมาลงครับ กำลังเตรียมบ่อไว้ เอาปลาดุกหน่อยมาลงแน่ พูดครับ ว่านให้กินมาได้ก็โอ้เป็นตะเบิงดีแห่งพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับผมก็เฮ็ดแบบคือบ่าวน้องเนี่ยครับดี กระชังลอยเนาะ เบิ่งครับไปเรื่อยๆนี่แหละครับผมมาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเพราะ ว่านอาหารให้เบิ่งก็ เป็นตะเบิ่งดีต่อพี่น้องยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะ ก็พอได้ มาวานอาหารให้เพิ่นเฮาก็มาเบิ่ง มาแง่งนี่ครับผมก็โอ้ยมีแห้งได้เห็นเพิ่นเฮา เลี้ยงแต่น้อยเนาะ เฮาก็มา เบิ่งเรื่อยๆคู่มื้อคู่เว้นเฮาก็มีแห้งครับพี่น้อง เบิ่งติละเฮ็ดงานเมื่อยๆมาเฮาก็มาเบิ่งก็มีแห้งแต่ว่าคู่มื้อนี้บ่าวน้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับผมก็มาเฮ็ดของเจ้าของเนาะ เพราะว่าก็บ่มีเวลาให้ของเจ้าของปานใดก็เลย หยุดจาก เซาเฮ็ดงานเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งธุรกิจของเจ้าของ มาเลี้ยงปลาครับ จึงว่ากำลังขยายขึ้นไปใส่บ่อดินแน่เพราะว่าก็สิมีเวลาเฮ็ดของเจ้าของนำเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวน้องคุมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดของเจ้าของแล้วครับผมบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ก็อยู่บ้านแล้วอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาแหละครับผม อยากมาเล่นนำบ่าวน้องก็มาเล่นได้ครับเพราะว่าบ่าวน้องก็บ่ได้ไปไส อยู่นำไร่นำนานี่ครับ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวน้องก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ